สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel หมีตกกุ้งครับผม ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับผมแต่ก็วันนี้ครับผมมีโอกาสได้ไปตกปูมาครับผมก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์นะครับจากการตกปูของผมนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆนานาฟังนะครับเพื่อที่จะมีประโยชน์กับนานาและเพื่อนๆบ้างนะครับผมซึ่งผมก็ได้ศึกษาข้อมูลเรื่องการตกปูมาบ้างนะครับพอสมควรนะครับ อันนี้นะครับเรื่องแรกก็คือตัวเบ็ดนะครับอันนี้เป็นตัวเบ็ดเข็มเย็บแผลนะครับซึ่งผมเตรียมเอาไว้1ตัวแล้วก็อันนี้ครับเป็นเบ็ดทรงเซเว่นนะครับที่ผมดัดเพิ่มครับดัดให้องศามันเปิดกว้างมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลองใช้ตัวเซเว่นก่อนนะครับซึ่งผมได้ดัดในไลฟ์สดไปแล้วนะครับของวันที่3ตุลานะครับในเพจหมีตกกุ้งนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูได้ทางเพจหมีตกกุ้งนะครับอันนี้ผมจะนี่ครับตั้งเบ็ดไว้ตรงนี้ครับริมขอบนะครับเราจะตกชายฝั่งกันนะครับเพราะว่าปูมันจะเดินเลาะริมขอบครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปนะครับถึงแม้ว่าจะมานานๆครั้งนะครับแต่ก็มาแน่นอนครับผม ส่วนเรื่องการเกี่ยวเหยื่อนะครับผมก็จะเกี่ยวเหยื่อชิ้นเล็กๆเลยนะครับผมโดยที่ให้ ปลายเบ็ดนะครับเห็นไหมครับเกสรนะครับทะลุออกมานะครับเพื่อที่เวลาเจอปูนะครับมันจะได้เกี่ยวได้ง่ายครับหรือบางท่านนะครับจะไม่เกี่ยวเหยื่อเลยก็ได้ครับตกแบบเบ็ดเปล่าๆก็ได้เหมือนกันนะครับผมโดยที่วันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นหัวเชื้อของผมเองนะครับของหมีตกกุ้งเนี่ยแหละครับ ก็มีทั้งแบบผงและแบบน้ำนะครับอันนี้ผมผสมกันเลยนะครับแบบผงและแบบน้ำนะครับผม ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับทางเพจหมีตกกุ้งนะครับผม ก็ผสมกันแบบนี้เลยครับแล้วก็ใช้ตกได้เลยครับ คือเวลาเราตกปูนะครับมันไม่ได้กินเหยื่อนะครับแต่ที่ผมเกี่ยวเหยื่อเพราะว่าผมหวังว่าน่าจะมีกุ้งนะครับหลงเดินมาบ้างนะครับอาจจะฟุกครับอาจจะฟุกก็เลยเกี่ยวไว้นะครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วครับมาแล้วครับทุ่นมีอาการครับผม นี่ครับเพิ่งเตรียมเหยื่อเสร็จนะครับทุ่นก็เริ่มมีอาการแล้วครับลองดูดีๆครับ มีอาการครับไปครับจมทื่อๆอย่างนี้ครับ ถ้าจมทื่อๆแบบนี้ครับโอกาสเป็นปูครับนี่ครับถือคันไว้เฉยครับให้ปูมันดึงให้ตึงครับแล้ววัดสวนขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับปูแน่นอนครับ ค้างอย่างนี้ครับเห็นไหมครับว่าทุ่นมันตื้อๆแบบนี้หนักๆนะครับ อย่างนี้ปูแน่นอนครับ มาครับมาครับขึ้นแล้วครับปึ๊บมาแล้วครับปูตัวแรกครับผม เปิดสกอร์มาก็เป็นปูเลยนะครับผมถือว่า วันนี้โชคดีมากเลยครับนี่ครับ มาถึงก็ได้ปูเลยนะครับผมนี่ครับ คือปูที่เขาปล่อยนะครับไซส์ก็ประมาณ 2-3 ขีดได้นะครับก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับ คันที่ผมใช้วันนี้นะครับก็เป็นคัน ไฮบินนะครับดาร์กอีบินะครับผมซึ่งก็มีความอ่อนและเหนียวที่ผมว่ามันก็น่าจะสู้กับปูได้นะครับ ก็เสียวๆหักเหมือนกันนะครับแต่ก็จะค่อยๆถนอมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการเห็นไหมครับดึงตึกลงไปครับ ดูอาการดีๆนะครับ ไปครับ ปึ๊บ เพื่อนๆนะหนาวคิดว่ากุ้งหรือปูครับนี่ครับดูอาการดีๆนะครับ ไปเลยครับ ปึ๊บผมล้างครับล้างตึงวัดสวนทันทีครับ เดี๋ยวมาดู กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับหลังปุ๊บวัดสวนครับอยู่ครับ อยู่ครับขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับผมเป็นปูนะครับแต้มที่2ครับติดติดกันเลยนะครับ ไม้1ไม้2นี่คือได้ปูเลยนะครับผมถือว่าหมานจัดเลยนะครับวันนี้โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับผมจับปูครับผมนี่ครับกดหลังครับแล้วก็จับกล้ามมันเอาไว้ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันหนีบนะครับ ก็ให้พี่เขามาช่วยนะครับในการปลดนะครับแล้วก็จับปูนะครับ ผมก็ทำหน้าที่ถ่ายทำนะครับนี่ครับเข้าเต็มเต็มแขนเลยครับผมเรียบร้อยครับ มาแล้วครับแต้มที่2ครับผมเปิดสกอร์สวยๆเลยนะครับวันนี้ หมานจริงๆครับผม นี่ครับผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ เลาะริมตลิ่งนะครับวันนี้เรามาขูดตลิ่งกันนะครับ ก็จะไม่หย่อนไปตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราก็มารอดูผลงานนะครับว่าจะได้เยอะได้น้อยนะครับวันนี้ครับ นี่ครับไม้ก็ครับมีอาการนี่ครับ จมทื่อๆแบบนี้ ไปอีกแล้วครับแต่นี้ครับหลังครับปึ๊บหลุดนะครับผม เหมือนตัวเบ็ดมันไม่พลิกครับเพราะว่าผมมาลากสายนะครับลากคันใส่นะครับ มันไม่พลิกนะครับหลุดคมไปนะครับผม อาการนะครับทุ่นที่ผมใช้นะครับจะเป็นทุ่นใบไม้นะครับซึ่งใช้ตัวใหญ่หน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายแล้วเห็นอาการชัดๆนะครับ อันนี้ไปครับ อันนี้ลากเข้าบ่อนะครับผมไม่ชัวร์ว่าจะเป็นกุ้งหรือเป็นปูนะครับแต่เดินชนครับเห็นไหมครับ นี่ครับลากไปนะครับ ปึ๊บ ก็ยังแห้วอยู่ดีนะครับไม่ได้แต้มนะครับ คือโอกาสมาเยอะมากครับ มีโอกาสที่จะวัดนะครับเยอะมากแต่วัดไม่ได้ครับทำแต้มไม่ได้ครับผม สงสัยว่าผมจะห่างหายไปนานนะครับผมเลย ทำสกอร์ไม่ได้สักทีนะครับอาการงี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นกุ้งนะครับเห็นไหมครับมันดึงดึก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 อย่างนี้ครับเห็นไหมแล้วค่อยๆจมไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ปาบเขาให้ครับผม คือผมวัดทิ้งวัดขว้างมากครับวันนี้โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้หัวเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับผม นี่ครับที่เดิมครับจุดเดิมนะครับหย่อนจุดเดิมครับ มาอีกแล้วครับ คือปูนะครับมันจะเดินเลาะขอบๆครับเราวางดักมาเลยครับเดี๋ยวมันก็ต้องเดินมาเจอเราครับ นี่ครับปึ๊บ หลุดครับ นี่ครับ อันนี้ผมตัดมาให้ดูบรรยากาศนะครับของพี่ที่เขาตกได้ปูครับอันนี้ผมไปช่วยเขาจับนะครับ คือใจครับอยากจะลองจับดูครับนี่ครับ แต่ก็กลัวนะครับแต่ก็อยากจะลองจับครับอยากจะจับให้มันเป็นนะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้จับปูมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับกินเต็มปากนะครับ ปูกินเต็มปากนะครับตัวนี้นะครับใครบอกปูไม่กินเหยื่อนะครับมันกินนะครับแต่ว่าโอกาสที่มันกินมันน้อยนะครับ นี่ครับนี่เข้าเต็มปากนะครับผม นี่ครับแล้วผมก็เรียบร้อยครับได้แผลมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ไม่น่าหาเรื่องเลยครับผม <laughs> ไปจับแล้วก็โดนหนามที่กระดองมันแทงนะครับผมก็เป็นแผลนิดหน่อยครับก็ปวดประมาณสัก 2-3 วันได้ครับ ตอนนี้ก็หายดีเป็นที่เรียบร้อยครับ มาอีกแล้วครับแต่ถ้าดึงจมอย่างนี้ครับผมว่ากุ้งครับ ถ้าดึงอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นกุ้งนะครับปูไม่น่าดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้นะครับลังครับปึ๊ก ไม่อยู่นะครับผม คือ ลังเท่าไหร่ก็ไม่อยู่สักทีนะครับผม เป็นเพราะว่าผมน่าจะใจร้อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าท้ายๆคลิปนะครับผมจะแก้เกมยังไงนะครับผม ซึ่งผมก็รู้ตัวนะว่าผมใจร้อนนะครับ ในการที่จะชั่งกุ้งในการที่จะลังนะครับผมทำให้ผมพลาดโอกาสไปเยอะพอสมควรเลยครับนี่ครับไปแล้วครับ จมทื่อๆอย่างนี้ครับ น่าจะเป็นกุ้งนะครับ จมทื่อๆหรือไม่กระปูครับเดี๋ยวลองดูอาการดีๆครับ นี่ครับถอนนะครับผมว่าน่าจะเป็นกุ้งนะครับ <laughs> ถ้าอาการมันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับลากเข้าบ่อครับปุ๊บแล้วมันเดินย้อนนะครับนี่ครับมันเดินย้อนกลับมาทางเดิมครับ <laughs> นี่ครับแล้วผมก็ลังนะครับ ลังสวนทางครับ นี่ครับปุ๊บ โอ้โห คือมัน ตึงมากนะครับผมลังจนผมว่ามันตึงสุดๆแล้วนะครับ แต่ก็ไม่อยู่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ครับอันนี้ผมหย่อนปุ๊บพอขยับปุ๊บมีอาการเลยครับทุ่นมีอาการทันทีครับ นี่ครับจมอย่างนี้ครับ ถ้าจมอย่างนี้ครับเรียบร้อยแน่นอนครับปากเข้าให้ครับ กุ้งครับผม นี่ครับ คือเหมือนกับว่ากุ้งมันอยู่ตรงนั้นครับแล้วผมหย่อนไปเจอมันพอดีครับเจอมันพอดีเลยครับมันกำลังกินนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมได้กุ้งมานะครับผม <laughs> คือตอนนี้นะครับผมเริ่มหัวร้อนมากๆเลยครับอันนี้ผมให้ดูวิธีการยกกุ้งผมนะครับ ฟึบ นี่ครับ คือคันเบ็ดเรานะครับมันจะมีจังหวะนะครับในการยกขึ้นมานะครับนี่ครับผมก็เลยยกขึ้นมาให้ดูนะครับแต่คันต้องเหนียวนะครับไม่ใช่เอาคันอ่อนๆมายกนะครับหักนะครับระเบิดนะครับผม นี่ครับก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับสามารถเอาไปใช้ได้นะครับแต่ต้องดูจังหวะที่ กุ้งมันไม่สู้นะครับแล้วค่อยยกขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับ อย่างนี้ครับลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผมก็ฝึกเหมือนกัน มาดูจังหวะกลางบ่อกันบ้างครับคือตอนนี้ผมหัวร้อนกับปูมากเลยครับผมเลยมาล่ากุ้งแทนนะครับมาหากินของที่เราถนัดดีกว่าครับผม <laughs> ไอ้ที่ไม่ถนัดนี่เราไม่ไหวครับผม นี่ครับ คือตัวเบ็ดยังเป็นตัวเบ็ดเดิมนะครับผมที่ผมดัดมานี่ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูอาการดีๆครับ อาการมันจะออกน้อยมากเลยครับ ต้องสังเกตดีๆเลยครับเป็นเพราะว่าผมตั้งเบ็ดนะครับตรงริมตลิ่งถูกไหมครับแล้วผมตั้งให้พอดี balance แตะริมตลิ่งนะครับ ทำให้ตรงกลางบ่อคือตรงกลางบ่อมันตื้นครับทำให้สายมันหย่อนนะครับเนี่ยทุ่นมันเลยไม่ค่อยออกอาการนะครับผมต้องลังสายนะครับเห็นไหมครับตอนแรกที่ผมขยับทุ่นคือผม ลากให้สายมันตึงนะครับเพื่อที่ให้ทุ่นมันมีอาการมี action นะครับแบบนี้ครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการแก้นะครับถ้าเกิดเราเจอบ่อที่พื้นไม่เท่ากันนะครับ ตั้งจุดที่ลึกที่สุดครับแล้วก็นี่ครับตกได้ทั่วเลยครับ ก็เรียบร้อยครับผม ก็หากินของที่เราถนัดดีกว่าครับ ไปลุ้นอะไรที่เรายังไม่ถนัดอย่างนี้แบบโอ้โหหัวร้อนนะครับผม <laughs> นี่ครับผมก็ยกขึ้นมานะครับ นี่ครับเต็มปากครับผม สังเกตว่าตัวเบ็ดนะครับที่ผมดัดมาครับผมไม่ได้ดัดจน over action ไปนะครับคือคมเบ็ดมันก็ยังสามารถที่จะตกกุ้งได้อยู่นะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานตกกุ้งได้เหมือนเดิมครับผมแต่ก็งานปูก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้นะครับ คือเป็นช็อตต่อเนื่องจากเมื่อกี้ครับที่ผมได้กุ้งมาครับ แล้วผมจะเอากุ้งไปชั่งนะครับ อันนี้ครับคือผมวางคันเบ็ดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูช็อตที่เผลอนะครับผม คือเวลาเราตกนะครับ เวลาไม่อยู่เนี่ย กุ้งอ่ะกินดีกว่าตอนอยู่อีกนะครับ เวลาเรานั่งอยู่ครับ กุ้งไม่ค่อยกินนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับผม นี่ครับ เวลาเราทิ้งคันเบ็ดเอาไว้เฉยๆครับ ชอบจังเลยครับ ชอบดึงนะครับ นี่ครับ สายครับ สังเกตที่สายครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สายตึงมาแล้วครับ ผม ลากแล้วครับ ตึงครับ คันผมไปแล้วครับผม นี่ครับ เป็นช็อตที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ตกกุ้งนะครับ จะต้องเคยเจอมาครับ เวลาเราตกนะครับ กุ้งชอบดึงตอนจังหวะที่เราไม่อยู่นะครับผม จะสังเกตได้ว่าวันนี้นะครับ ผมมีโอกาสเยอะมากครับ แต่ว่าทำแต้มไม่ได้ครับผม คือผมคิดว่าการตกกุ้งนะครับ ถ้าเกิดหัวเชื้อเหยื่ออะไรมันก็สำคัญครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดผมว่าคือการทำแต้มให้ได้มากที่สุดดีกว่าครับ คือเราพลาดให้น้อยครับ และได้แต้มเยอะๆ อันนี้เห็นไหมครับ ผมชั่งนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ดีๆนะครับ นี่ครับ ผมชั่งไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ปล่อยนะครับ คือตัวเบ็ดผมมันก็ยังอยู่ตรงเดิมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็รอครับ รอครับ เวลาเราชั่งกุ้งครับ ถ้ามันไม่มีอาการเราก็รอแป๊บหนึ่งครับ สัก นาที2นาทีก็ได้ครับ นี่ครับ ดูว่ามันยังกลับมา กินเหยื่ออยู่หรือไม่นะครับ ไปครับ นี่ครับ มันเดินย้อนกลับมานะครับ ผมก็ลังครับ ติดครับผม ช็อตนี้ติดนะครับ ตื้อๆอย่างนี้ครับ ปูครับ ปูแน่นอนครับผม มาครับ ค่อยๆงัด หลุดครับผม น่าเสียดายครับผม คือเหมือนกับว่า ตัวเบ็ดของผมครับ มัน เอาไม่อยู่ครับ ไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวตรงไหนครับ แต่มันคงแทงไม่ทะลุครับ เป็นเพราะว่ากระดองปูมันหนาด้วยครับ ข้อสำคัญก็คือตัวเบ็ดของเพื่อนๆนะครับ ต้องคมและคมมากๆนะครับ อันนี้คือผมวัดไปหลายทีแล้วนะครับ จริงๆผมควรเอาที่รับมีดมาด้วยนะครับ รับคมครับ นี่ครับ นี่ครับ โดนอีกแล้วครับ นี่ครับ ผมงัดเลยครับ เนี่ย ถ้าตื้อๆอย่างนี้ครับ นี่วัดตื้อๆอย่างนี้ นี่ปูนะครับ เนี่ยมันสู้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันติดตรงไหนครับ แต่มันสู้นะครับ อันนี้คือปูนะครับ ผมยกไม่ขึ้นครับ หลุดอีกเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ เสียดายครับผม 2ตัวติดเลยครับ อันนี้เรามาดูท้ายบ่อนะครับ คือท้ายบ่อจังหวะนี้ครับ พี่เขายกคันเฉยๆ เห็นไหมครับ ยกไว้นิ่งๆเลยครับ พี่เขาใช้คันอ่อนมากครับ โปกีสตรอเบอรี่เลยนะครับ คันอ่อนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ยกเอาไว้ของเขาเฉยๆเนี่ยครับ นี่ครับ ได้ปูขึ้นมานะครับผม คือผมก็ยกค้างเอาไว้นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะผม ห่วงเรื่องกล้องด้วยแหละครับอยากจะถ่ายภาพให้ดูครับอาจจะเผลอผ่อน คันลงนะครับก็เลยทำให้พลาดโอกาสไปได้นะครับผมนี่ครับจับปูนะครับ ก็จับแบบนี้นะครับผมนี่ครับระวังนะครับระวังอย่าปล่อยก้ามมาเด็ดขาดนะครับ คือปูมันก็จะเดินรอบๆบ่อนะครับคือเดินไปทั่วเลยครับแต่ว่ามันจะชอบเดินตามขอบๆครับเวลามันเดินชนกำแพงปุ๊บมันก็จะเลาะริมขอบนะครับผม ซึ่งเราก็ดักมันทางนั้นนะครับยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเดินผ่านมาเจอครับผม เดี๋ยวดูอาการทุ่นช็อตนี้ดีๆนะครับผม นี่ครับลองสังเกตดีๆนะครับนี่ครับทุ่นหันครับมีอาการนะครับเมื่อกี้มีอาการนะครับนี่ครับทุ่นถอยหลังนะครับผม เห็นไหมครับ คือตอนนี้มีอาการ แล้วรอแป๊บหนึ่งครับผม อาการแบบนี้ครับนี่ครับทุ่นพลิกมาเรียบร้อยครับ จมครับอย่างนี้เรียบร้อยครับกุ้งแน่นอนครับผม ชัวร์ครับ 100% ครับผม โอ้ยดูครับดึงครับดึงแรงมากครับผม คือกุ้งครับเวลาแรงมันดีๆนะครับมันจะเปลือกแข็งนะครับเวลาเพื่อนเพื่อนนะครับตกได้นะครับก็ลองจับดูนะครับถ้าตัวที่มันแข็งๆนะครับโหส่วนใหญ่จะแรงดีครับเป็นกุ้งที่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตกส่วนใหญ่นะครับเราจะเจอแบบเปลือกนิ่มๆเปลือกอ่อนๆไม่ได้แข็งมากนะครับ แสดงว่ากุ้งมันเพิ่งลอกคราบมานะครับผม มันจะไม่ค่อยมีแรงครับไม่ค่อยกินเหยื่อครับ นี่ครับแต่วันนี้ครับ ถือว่าใช้ได้ครับผม อันนี้ก็เป็นช่วงปล่อยกุ้งนะครับผมช่วงต้นชั่วโมงครับอันนี้คือทุ่นผมมันลอยมาถึงฝั่งข้างๆนะครับผมก็ตัดมานะครับ นี่ครับดูอาการครับ ปึ๊บ โอ้โหดึงอย่างนี้ครับ ดึงหัวกดขนาดนี้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับอาการยังไม่ชัดครับ ใจเย็นๆครับถ้าดึงตึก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 งี้ครับเรียบร้อยครับกุ้งเดี๋ยวเพื่อนๆดูช็อตนี้ดีๆนะครับ นี่ครับลองสังเกตดีๆนะครับช็อตนี้สำคัญมากครับ สังเกตว่าเวลาผมชั่งนะครับอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งเลยนะครับเอาไปใช้กันได้นะครับ นี่ครับพอผมชั่งปุ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้คือระยะมันเลยระยะตั้งทุ่นผมมานะครับผมตั้งตรง stopper แตะน้ำนะครับแล้วผมยกค้างเอาไว้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูช็อตนี้เห็นไหมครับคือมันดึงนะครับกุ้งมันดึงสู้นะครับผม แสดงว่าเรียบร้อยแน่นอนครับเข้าปากชัวร์ครับอย่างนี้ครับ คือด้วยธรรมชาติของกุ้งนะครับมันเป็นสัตว์ที่หวงเหยื่อครับเวลามันเจอเหยื่อแล้วเหยื่อมัน จะกำลังจะหนีมันก็จะตะกะครับมันก็จะคว้าแล้วก็เอาเข้าปากให้เร็วที่สุดครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ได้นะครับเทคนิคนี้ครับก็คือเวลาเราชั่งครับชั่งขึ้นมาเลยระยะที่เราตั้งน้ำนะครับ สักแค่นิดเดียวครับสังเกตเมื่อกี้นะครับที่ผมชั่งอ่ะคือเลยมาแค่ประมาณ นิ้วหนึ่งครับนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วเพื่อนๆถือคันค้างไว้นะครับให้กุ้งมันดึงนะครับผมนั่นแหละครับเดี๋ยวมันจะดึงเข้าปากเองครับผม นี่ครับนี่ก็2ชั่วโมงครับผมในการตกของผมนะครับผมก็พอแล้วครับวันนี้ ก็ช่วงจังหวะรอคิดเงินนะครับก็เผื่อจะฟุกนะครับสักตัวหนึ่งครับเผื่อจะมีฟุกเฟิกขึ้นมานะครับผม ก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมครับก็ยังมีความหวังว่าจะได้ปูกลับบ้านอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้มาแค่2แต้มเองครับก็ลุ้นครับลุ้นมาครับ มาครับดึงครับดึงอย่างนี้ครับดึงถอนอย่างนี้ กุ้งแน่นอนครับถ้าดึงแบบนี้ครับไม่ใช่ปูแน่นอนครับ เอาครับใจเย็นๆครับนี่ครับ ตึงแล้วก็วัดเลยครับผมนี่ครับ คือเวลาเราตกนะครับก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆชั่งครับค่อยๆอ่านอาการครับ คืออาการของทุ่นมันมีเป็นร้อยเลยมั้งครับผมก็บอกได้ไม่หมดครับแต่ก็พอที่จะบอกเทคนิคได้นะครับว่าควรจะ ทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วมันน่าจะช่วยได้นะครับผมนี่ครับก็เข้าปากนะครับผมเข้าตรงกกนะครับ ก็เรียบร้อยครับได้กุ้งตัวสุดท้ายนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ได้ผลงานนะครับเป็นกุ้ง5ตัวนะครับ ก็ถือว่าเราไม่ได้มาล่ากุ้งนะครับแต่เรามาล่าปูนะครับนี่ครับปู2ตัวนะครับคือวันนี้ผมมีโอกาสเยอะมากครับแต่ว่าพลาดโอกาสไปจริงๆครับผมก็น่าเสียดายครับเดี๋ยวต้องไปฝึกฝนมาใหม่นะครับผม ตัวเบ็ดที่ผมใช้นะครับนี่ครับก็เป็นตัวในไลฟ์สดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็เข้าไปดูใน Facebook ได้ครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel หมีตกกุ้งด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจและก็ติดตามคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับตอนท้ายคลิปนะครับก็เป็นช่วงสรุปนะครับผมโดยที่วันนี้นะครับผมก็จะเอาข้อผิดพลาดของผมนะครับว่า ผมผิดพลาดตรงไหนแล้วมีจุดตรงไหนจะต้องแก้ไขนะครับคือผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆนะครับเอาไปปรับปรุงนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ต่อยอดกันได้นะครับในการตกปูนะครับ โดยที่ผมแบ่งออกมาเป็นข้อย่อยได้6ข้อนะครับ ก็คือข้อแรกนะครับคือการตั้งทุ่นนะครับมีหลายท่านนะครับบอก ถามผมมาเยอะมากครับว่าควรจะตั้งทุ่นยังไงถ้าบ่อพื้นไม่เท่ากันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆหาจุดที่ลึกที่สุดก่อนนะครับคือบางที่ริมฝั่งก็ลึกหรือตรงกลางอาจจะลึกนะครับหรือว่าตรงออกอาจจะลึกผมก็เคยเจอนะครับแบบว่าพื้นแปลกๆนะครับบางทีตรงนั้นลึกตรงนี้ไม่ลึกซ้ายถัดไปช่องเดียวเงี้ยครับตื้นเป็นคืบอย่างนี้ครับก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหาจุดที่ลึกที่สุดครับแล้วก็ตั้งเบ็ดตรงนั้นครับผมเราจะได้ตกได้ทั่วเลยครับทีเนี้ยต่อให้พื้นมันตื้นนะครับแต่ถ้าตัวเบ็ดของเพื่อนๆนะครับมันถึงพื้นอ่ะโอกาสที่มันจะได้มันก็มีครับ คือกุ้งครับมันจะเก็บเหยื่อเก็บอะไรกินตามพื้นครับผม วิธีการแก้ไขของผมก็คือให้เราดึงสายให้ตึงนะครับผม ดึงสายให้ทุ่นมันตึงครับลากกับตัวเบ็ดให้ตึงครับแล้วทีนี้ครับตัวเบ็ดอ่ะมันก็จะตะแคงขึ้นมาเองครับ คือมันจะไม่ได้นอนราบหรอกครับบางทีเจอออกพัดนะครับจนสายมันตึงนะครับทุ่นมันจะลังให้ตัวเบ็ดนะครับ พลิกขึ้นมาเองครับ นี่ครับเป็นวิธีการแก้ไขนะครับ2คือเรื่องการเกี่ยวเหยื่อนะครับถ้าเราจะตกปูนะครับ ก็ไม่ต้องเกี่ยวเหยื่อก็ได้ครับผมหรือถ้าเพื่อนๆหวังกุ้งนะครับแบบผมนะครับก็เกี่ยวเหยื่อชิ้นเล็กๆเลยครับเล็กมากๆนะครับแล้วก็ให้ปลายเกสรของตัวเบ็ดนะครับแทงทะลุออกมานะครับให้เอานิ้วเราขูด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 ดูครับแล้วรู้สึกถึง คมเบ็ดนะครับ เพราะว่าเวลาปูมันเดินชนครับ คมเบ็ดอ่ะมันจะได้ฝังไปที่กระดองของปูได้ครับไปที่ตัวปูได้นะครับผม มันจะทำให้เราอ่ะสามารถที่จะล้างมันขึ้นมาได้ครับ3ครับผม การล้างนะครับคือเวลาปูมันเดินชนใช่ไหมครับคือมันไม่กินอยู่แล้วครับส่วนใหญ่มันจะโอกาสกินน้อยมากเลยครับส่วนใหญ่จะเดินชนนะครับ เวลามันเดินชนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับถือคันเบ็ดเอาไว้เฉยๆครับถือไว้ตรงๆเนี่ยแหละครับถือไว้นิ่งๆนะครับแล้วรอให้มันดึงจนตึงครับผม ถ้าหากว่าบ่อที่เพื่อนๆไปตก ช่องมันแคบนะครับเพื่อนๆใช้สายที่สั้นลงครับให้สายมันสั้นลงมาหน่อยครับผมมันจะช่วยเรื่องการล้างครับทำให้เราไม่ต้องปล่อยให้กุ้งหรือปูครับมันเดินไปกวนช่องอื่นนะครับผมตัดสายให้สั้นลงนะครับผมก็จะช่วยเรื่องการล้างได้ครับผม 4ครับ คือเรื่องตัวเบ็ดนะครับอย่างของผมเนี่ยครับผมพลาดเรื่องตัวเบ็ดคือตัวเบ็ดของผมอ่ะเอาจริงๆนะครับในคลิปอ่ะผมตัดออกมาครับเยอะมากครับจริงๆผมวัดไปเยอะมากครับ2ชั่วโมงนี่คือผมมีโอกาสโอ้โหหลายสิบเลยครับหลายสิบครั้งแล้ววัดโดนแล้วก็หลุดก็มีครับ มันเลยทำให้ตัวเบ็ดครับมัน ไม่คมเท่าที่ควรครับ เพื่อนๆควรที่จะมีหินลับมีดหรือว่าหินที่เอาไว้ฝนตัวเบ็ดนะครับ ติดไปครับพอวัดสัก 2-3 ทีครับฝนเลยครับฝนเลยครับ มันจะช่วยนะครับเรื่องการตกปูครับคือปูกระดองมันแข็งครับมันแข็งกว่ากุ้งอีกครับผมโอกาสที่มันจะแทงทะลุนะครับคือถ้าตัวเบ็ดไม่คมจริงนะครับแทงไม่ทะลุแน่นอนครับผมก็ทำให้เราพลาดโอกาสแบบผมได้นะครับผม 5ครับผม คือเวลาเราวัดติดแล้วใช่ไหมครับห้ามผ่อนคันเด็ดขาดนะครับผม เพราะว่าตัวเบ็ดของเรามันไม่มีเงี้ยงนะครับเวลามัน แทงเข้าไปแล้วครับมันก็แค่เกาะบางทีแค่เกาะหรือแค่จิกไว้เฉยๆครับ มันทำให้ ปูครับสามารถหลุดได้นะครับผมแล้วถ้าตัวเบ็ดมันไม่คมเนี่ยครับมันก็มีโอกาสหลุดหรือลูดขึ้นมาได้ครับเหมือนแบบในคลิปเลยครับที่ผมให้ดูนะครับ นั่นนะครับเพราะเวลา จำพี่เสื้อน้ำเงินได้ไหมครับนั่นนะครับถือคันเอาไว้เฉยๆครับแล้วค่อยๆยกขึ้นช้าๆครับมันจะตื้อครับเวลาเราเจอปูครับมันจะยกไม่ขึ้นครับเพราะว่าปูมันก็ว่ายสู้เราครับ เราก็ค่อยๆครับค่อยๆช้าๆครับใจเย็นแต่ต้อง ถือคันเอาไว้นะครับชูคันเอาไว้เลยครับผมไม่ต้องรีบงัดขึ้นมาครับเดี๋ยวหลุดนะครับเดี๋ยวคันอาจจะเสียหายได้ครับ 6ครับ หาเพื่อนหรือหาคนข้างๆครับคุยกับพี่เขาเลยครับบอกพี่ถ้าผมได้ปูนะครับ พี่ช่วยตักให้ผมหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับลองคุยกับเขาเลยครับเราก็ช่วยกันครับผมเรามาตกด้วยกันนะครับก็ถือว่ามีน้ำใจต่อกันนะครับก็ทำให้โอกาสที่ปูมันจะหลุดนะครับมันก็จะน้อยลงครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายกขึ้นมาเองใช่ไหมครับจังหวะที่เราก้มครับ มันจะทำให้คันเบ็ดเรามันผ่อนลงครับอาจจะทำให้ตัวเบ็ดหลุดคมได้นะครับปูอาจจะหลุดไปได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับหาเพื่อนหรือหาคนข้างๆนี่แหละครับให้เขาช่วยตักปูนะครับให้เรานะครับผมมันจะช่วยให้เรานะครับ มีโอกาสได้มากขึ้นครับที่จะไม่ทำมันหลุดนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็ฝากเกร็ดความรู้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับหมีตกกุ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันกับคลิปใหม่ๆนะครับผมก็จะค่อยๆทยอยลงนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ติดธุระมากๆเลยครับผมแต่ถ้ามีโอกาสมีเวลานะครับผมก็จะไปตกแล้วก็ไปอัดคลิปแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆชมแน่นอนครับผมยังไงก็ขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจกันนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ